แสดง ก่อนการแข่งขันก็คือการเต้นแอโรบิกของโรงเรียนบ้าน แม่จั่วครับ
ครับผมตอนนี้บรรยากาศนะฮะ การเปิด กิจกรรมการแข่งขันกีฬาและกีฬา โรงเรียนในอำเภอแม่ใจครับก็กำลังจะ
ครับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงคนที่หนึ่ง
มีการวิ่งคบคบเพลิงนะฮะนี่
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บิดาชื่อนาย เพชรรัตน์ แซ่เติ๋น มารดาชื่อนางศรีสกุล
ว่าวิ่งมาจากตรงไหนเหมือนกัน
ภัควิทย์ ภูมิลำเนาบ้านผาแดง ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา
ต้องดูครับว่า
มีพี่น้องสามคน
นัก
ประวัติการศึกษาจบระดับอนุบาลที่โรงเรียนประโคนชัย
กีฬาจะวิ่งครบเพลิงนี่วิ่งมาตั้งใดนะผม บ่ฮู้เหมือนกันนะฮะ
จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก
อันนี้ผู้ปกครองก็มาดูกันเยอะเลยครับนี่บรรยากาศแบบนี้นึกถึงสมัยละอ่อนนะฮะ
โรงเรียนประโคนชัย ปัจจุบัน กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
นี่ นี่อากาศวันนี้หนาวครับสิบเจ็ดองศานะฮะ
โรงเรียนประโคนชัย อยู่ด้านการกีฬาได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสอง
โอ้ฝั่งนี้ก็ม
เหรียญทองแดีง
โรงเรียนบ้านเราบ้านแม่สุกนะฮะ
กีฬานักเรียนนักศึกษาครั้งที่สี่สิบสาม
อืม
คณะพุทธ
โอ้นี่ผู้ปกครองเยอะเลยนะ
ราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาดูบรรยากาศตั้งหลังสักหน่อยนะฮะ
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศกีฬานักเรียนประจำจังหวัดและอำเภอประจำปี
มาละมาละอ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ห้าครั้งที่สามสิบเจ็ด
อ่า มีสองคนนะฮะ
พะเยาเกม เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ห้าครั้งที่สามสิบแปดพิจิตรเกม เข้าร่วมการแข่งขัน กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง ระดับภาค ณ จังหวัดลำพูน ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติระดับจังหวัดพะเยา ได้รับรางวัลวิ่ง สองร้อย เมตร กีฬาชาวไทยภูเขาจังหวัดพะเยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันตะกร้อแม่ใจครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอล
มาดูตอนจุดเห็นน้อยนะฮะ
แม่ใจครับ
มุมนี้ <laughs>
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักกีฬาคนที่หนึ่งคือเด็กหญิงสลินทิพย์ อินเอี่ยม
ค่ะสำหรับนักกีฬาคนที่สองนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อายุสิบสี่ปีนะคะบิดาชื่อนายบุญธรรมดวงตา
เราต้องเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ
มารดาชื่อนางสาวนิพาพันธ์วงติ๊บ ภูมิลำเนา บ้านหนองบัว ตำบลบ้านเหล่า อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา
อืม
ประวัติการศึกษา จบชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านเหล่า
ยาวเกิน
จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านเหล่า
ครบครบเพิ่งมันวิ่งกี่คนนะฮะ
ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
สองคนก็ได้คนเดียวก็ได้แต่ที่เป็นเอาสองคน
โรงเรียนบ้านไร่อ้อย
เอาสองคนนะฮะอ๋อ
ประวัติทางด้านกีฬา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศกีฬาฟุตบอลกีฬาประจำปีอำเภอแม่ใจ
พี่สมชายนะมา standby อยู่ต้นนี้นี่เองนะ
และได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาฟุตบอลแม่ใจครับ ครั้งที่สี่สิบ
วันปีนี้จัดอลังการมาก
สำหรับนักกีฬาคนที่สองนะคะคือเด็กชายปฏิพัฒน์
ใช่ใช่ปีนี้ สิบแปดลง
ครับ
ดวงตาค่ะ
เต็มทุกลงปีนี้
ครับเต็มหมดนะครับเนาะอ่า
จุดได้ยังพอตัง
ครับนักกีฬาจะจุดคบเพลิงในกระถางครับ
เอาละ
ครับเรามาดูครับที่กระถางคบเพลิงกำลังจะถูกจุดโดย นักกีฬาถือคบเพลิงทั้งสองคนครับ
จับเลยลูกจับด้วยกันนะสองคนละ
เสียงปรบมือ
นี่เขามาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะตอนจุดคบเพลิงนะ
โอ้ครับไฟ กำลังลุกช่วงช่วงชัชวาลครับ
เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะมหกรรมการแข่งขันกีฬาและกีฬา
เราไม่มีต้องมีการโหนสลิงมาครับเราจุดแบบนี้เลย อันตรายครับ
โรง
ครับผม
น้องๆนักเรียนในอำเภอแม่ใจครับอืม
นี่ครับสัญญาณเริ่มต้นการแข่งขันกีฬาจะบังเกิดขึ้นครับกับความร้อนแรง ครับในลำดับต่อไปครับ นักกีฬาอาวุโสจะกล่าวนำปฏิญาณตนนะครับ นักกีฬาอาวุโสเกิดเมื่อวันที่เจ็ดมกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนาอยู่ที่ เลขที่สิบสามหมู่ห้าตำบลแม่ใจ อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ประวัติการศึกษาจบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด
ขออนุญาต
โรงเรียนวัฒน
ขอถ่ายมุมสูงกันนะครับ
วิทยากร อำเภอแม่ใจ
ขอถ่ายมุมสูงสักหน่อยละ
จังหวัดพะเยาเมื่อปีการเมื่อปี
อ่า
มอมีโดนเนี่ย
พุทธศักราชสองพันห้าร้อย
เนาะ
ไอ้มอกับแล้วเนี่ย
ยี่สิบเอ็ด จบชั้น
<laughs> บรรยากาศถ้าได้โดนนี่มากกันแล้ว
ระดับมัธยมศึกษา
วันนั้นเสนอ
มศห้า
นะ
ของเทศบาลนะที่เอาโดรนมาซองร้อนเป็นกิจกรรมหน้าอำเภอก็ดีจะตาย
โรงเรียนพะเยาพิทยาคม จบการศึกษาระดับปริญญา
อืม
เป็นกับเอาไง
ตรี วิทยาลัยครูเชียงรายเอกพละศึกษา
อืม
ประวัติด้านกีฬา
สวยอะมุมนี่สวย
ได้รับรางวัลชนะเลิศรุ่นจิ๋วชายการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล จังหวัดเชียงราย ได้เข้าร่วมเป็นตัวแทนจังหวัดพะเยา การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อกีฬาเขตห้าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
สิบแปดโรงเรียนมั้งครับ
ได้เข้าร่วมเป็นตัวแทน
สิบแปดลง
สิบแปดโรงเรียนครบหมดเต็ม
จังหวัดสุโขทัย
ครบหมดในอำเภอแม่ใจ
การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อกีฬาเขตหก
อืมปีนี้นี่ครบเลยนะฮะ
ปีพศสองพันห้าร้อย
ทีนี้อลังการ
ยี่สิบเก้า ปัจจุบัน รับราชการในตำแหน่งครูโรงเรียนเจริญใจอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่งนักกีฬาอาวุโสคือนายพรพิชิต
เดี๋ยวจะมีการกล่าวปฏิญาณนะฮะ ปฏิญาณตน นัก
นักกีฬาอาวุโส
ฟองสนิท
นักกีฬาอาวุโส นำโดยนักกีฬาอาวุโสครับตอนนี้
คือความพิชิต
เปิ้นเปิ้นเป็นนักกีฬาอย่างครับครูพรพิชิตนี่ก็
ครับเดี๋ยวขอนักกีฬา
นักกีฬาตะกร้อ อ๋อ
ตัวแทนผู้ถือธงครับถือธงล้อมรอบ
ระดับตัวเคสแล้วนะครับเนาะ
นักกีฬาอาวุโสครับ มาล้อมรอบนักกีฬาอาวุโสเลยครับ
อืมนี่ฮะก็เป็นพิธีที่
ครับวงกลมเลย ครับ
ขาดบ่ได้นะฮะสำหรับการแข่งขันนะ
ขอปลายธงครับ
จุดคบเพลิงแล้วก็ต้องมีนักกีฬาอาวุโสมานำกล่าวปฏิญาณ เออเป็นสัญญาณ
ชายธงครับขอชายธง
การ เริ่มการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะฮะ
ครับ ขยับเข้ามา
ช่วงนี้อำเภอแม่ใจของเขาก็มีกิจกรรมนักนะครับพ่อแม่พี่น้องก็คอยติดตามกัน
ของธงของแต่ละโรงเรียนนะครับ
ตัวนะฮะ G-Folk อาจจะไปได้บ่ทุกกิจกรรมแต่ก็จะพยายามหาเวลาไป แอลไปพอพร้อมๆกันนะฮะ อ่านี่ก็ กล่าว ปฏิญาณตนละ
รู้แฮะ ลืม ลืมด้วยเลยเลย
ลืมก็ว่าไม่ดับ
ไม่รับ
ครับนักกีฬากลับที่เดิมเลยครับ
อืม
ในการกล่าวนำ
น่าจะเป็นไม่ดับนะฮะ
คำปฏิญาณตนของนักกีฬาอาวุโสครับคุณครูพรพิชิตฟองสนิทครับคุณครูจากโรงเรียนเจริญใจครับ นี่เสียงผมเองครับข้างครับพี่ใหญ่ของการศึกษาของเราครับ
ปีหกเจ็ดก็เกษียณแล้วครับ
นี่ฮะโอ้อำเภอแม่ใจนะหลังจากกิจกรรมวันนี้แล้ววันพุธนี่
นะครับลำดับต่อไปครับ
ครับลำดับต่อไปครับ
ก็จะมี
วงดุริยางค์แต่ละโรงเรียนครับนำขบวน
วันคุ้มครองสัตว์ป่าเขตท่านวาสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายนะฮะ
นักกีฬาเข้าสู่ที่พักของแต่ละโรงเรียนครับ
แล้วก็ตามด้วย ตีพะเยา
และสักครู่
ก็มี
พื้นที่เบื้องหน้าของเรานะครับจะทำการแสดงก่อน
นิทรรศการ
การแข่งขันนะครับเป็นการแสดงเต้นแอโรบิกจากโรงเรียนบ้านแม่จ้อยครับ
เทศกาล ถนนสายดอกไม้งามริมกว้านพะเยานะเป็นมหกรรมการท่องเที่ยว
ครับตอนนี้ขอเชิญแต่ละโรงเรียนครับ
ที่ทาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ จัดขึ้น
พอตองทงที่
ครับเคลื่อน
ที่กว้านพะเยานะ
จะเอามามัดตอนไหน
ขบวนครับไปที่ที่พัก
ก็
แต่ละโรงเรียนแยกนะครับแยกนะครับดุริยางค์นำเข้า
แต่ละโรงเรียนเลยครับผมแยกเลยครับ
เดี๋ยวก็
เต็นท์หรือว่าสแตนเชียร์ตัวเองเลยครับ
ต้องคอยติดตามครับว่าผมจะไป
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เยี่ยมไปแอวกิจกรรมอะไรอย่างไหมท่านผู้ชมได้ติดตามด้วยกันพ่องนะ
แยกของแต่ละโรงเรียนเลยครับเชิญเลยครับ
แต่
เชิญครับเข้าประจำที่
พอตอง
ตอนนี้ครับเอามาดูกิจกรรม
ของแต่ละโรงเรียนด้วยครับผม
ตอนไหน
กีฬาของน้องๆกันต่อนะฮะ โรงเรียนอำเภอแม่ใจ แยกย้าย
แต่โรงเรียนมามัดตอนไหนนะครับ
เข้าซุ่มเข้าอัฒจันทร์กันละนะ
กำลังประกาศครับกำลังประกาศ
อ่านี่ แล้วธงนี่มัดเลยครับก็มีจักธงยำก็
เอามัดขึ้นมัดบนเลย
คือมัดแล้วนะครับเนาะอ๋อนี่ โอเคครับขอบคุณครับอ่า นี่ฮะบรรยากาศมุมสูง เราก็ได้หันกันละมุมสวยมากครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมีการเอาธงมามัดกันละ ปันเราแดงเหลืองนะฮะนี่ แดงเหลืองปันเรา แม่ซุปขาวเขียว
ต้องยังเป็นผลต่อคะแนนนะ ต้องรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ การต้องจะเป็นกำลังลงให้คะแนน
อ่า
ดูแลท่านดีนะครับขบวนนั้นจะรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ขาวแดงนี่ของที่ไหนนี่
น่ารักอย่างไรครับ
แม่ใจก็นี่
แต่คือนะอย่าลืมนะครับ
อันนี้โรงเรียนแม่ใจก็ครับแดงขาวนี่
ของเรา รักโลกรักสิ่งแวดล้อม
ไรอ้อยครับอ๋อไรอ้อยแดงขาวนะฮะ
ถ้าเห็นขยะไม่ช่วยกันเก็บได้นะครับ
นี่ จำมาใครได้แล้วฮะจำได้กับสีถ้อยเขียวเหลืองนะนะตอนนี้เป็นอนุบาลแม่ใจไปแล้วนะ อนุบาลแม่ใจกับโรงเรียนสีถ้อยนี่เป็นโรงเรียนเดียวกันนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาพักเก้าอี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้า มีจังหวะโอกาสเราอาจจะได้ ดูกีฬากันสัก สองสามรายการ นะฮะ ก็วันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ